ท่องศัพท์วันละนิด จิตแจ่มใส ท่องศัพท์วันละสิบคำ
Onion, onion.
หัวหอมใหญ่
Orchid, orchid.
กล้วยไม้
P E, P E.
วิชาพละศึกษา
Pants, pants.
กางเกงขายาว
Parents, parents.
พ่อแม่ผู้ปกครอง
Pass, pass.
ผ่าน
Paste, paste.
วาง
Pepper, pepper.
พริกไทย
Pill, pill.
ยาเม็ด
Planet, planet.
ดาวเคราะห์ วิดีโอสอนคำศัพท์ฟรี สำหรับท่องคำศัพท์ด้วยตัวเองทุกวัน ถ้าอยากเก่งคำศัพท์ อย่าลืมเข้ามาฟังทุกวันนะคะ